สุดยอดงานบุญที่ยิ่งใหญ่อลังการกับงานประจำปี ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กราบนมัสการปิดทองขอพรพระพุทธเมตตาศิลาการหลวงพ่อหินดำและหลวงปู่สุขณวัดสมุทรตำบลสรรพยาอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า และวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันแรม สิบสาม ค่ำและวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สาม มหรสพสมโภชดูฟรีชมฟรีตลอดงาน
สมันตาจักวาเลสุอัตรา
วันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ภาคเย็นเจริญพระพุทธมนต์เปิดงานโดยพระครูโคสิทธิพัฒนคุณอธิษฐานจิตน้ำพระพุทธมนต์ งานในภาคกลางคืนสนุกสนานกับสุดยอดรำวงย้อนยุคชื่อดังคณะตะวันแบน
หน้า คนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม แม่ยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย เพราะยิ้มไม่หวานน้องจึงได้พาเปลี่ยนไป ไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานก็ไส้บาดใจบาดคอ หน้า
วันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ งานในภาคกลางคืนชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกซุปเปอร์ฮีโร่คณะสองเทพบุตรสุดที่รัก
ก่อนประเดิมเริ่มบรรเลงเพลงออกแขก เป็นของแปลกนำมาแปลคิดแก้ไข ทั้งดนตรีปีชวาน่าครึ้มใจ แสดงที่ไรเริ่มที่แรกแขกทุกที
ติดต่อจองร้านค้าในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ สาม หก ห้า เจ็ด ห้า แปด และ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม สาม แปด ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระครูโคสิทธิพัฒนคุณรองเจ้าคณะอำเภอสรรบุรีเจ้าอาวาสวัดโคสิตารามประธานอุปถัมภ์ฝ่ายฆราวาสนายกต้อยจิตนายิ่งทวีลาภานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า และวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กราบนมัสการปิดทองขอพร พระพุทธเมตตาศิลาการ หลวงพ่อหินดำ และหลวงปู่สุข ณ วัดสมุทร ตำบลสรรพยา อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท
เชิญพี่น้องร่วมกันทำบุญ กุศลเกื้อหนุน ในพุทธศาสนา หยุดเวรกรรม เอาธรรมะยึดเหนี่ยว องค์พระศาสดา พ้นพยภัย ไร้ซึ่งแล้วทุกโศก ทั้งชาตินี้ชาติหน้า บุญที่ทำจะหนุนนำดวงชะตา ให้สูงยิ่งกว่า ชั้นฟ้าดาวดึงส์